มาที่อีกหนึ่งเรื่องครับท่านผู้ชมฮะทิพยประกันภัยเขาก็มีโครงการนี้ครับทิพยทำความดีไม่มีสิ้นสุด คือมีการจัดกิจกรรมช่วยเหลือสังคมมาให้เราเห็นกันตลอดเลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือสิ่งแวดล้อมนี่เป็นอีกหนึ่งด้านสำคัญที่ทางทิพยประกันภัยเขาให้ความสำคัญมาอย่างต่อเนื่องอย่างกิจกรรมนี้ครับทิพยสืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชา ก็จัดมาเป็นครั้งที่ 15 แล้วครับคือครั้งนี้เนี่ยพุ่งเป้าไปเลยความสำคัญกับเรื่องปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับที่กำลังก่ออันตรายต่อระบบนิเวศของโลกอุณหภูมิโลกสูงขึ้นเรื่อยๆน้ำระเหยขึ้นไปในอากาศจำนวนมากทำให้น้ำในดินก็หายไปแห้งแล้ง พอแห้งแบบนี้ครับปัญหาตามมาคือไฟป่านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องสำคัญที่ต้องช่วยการแก้ไขแล้วก็หาทางป้องกันทิพยประกันภัยภาคีเครือข่ายครับนำคณะครูอาจารย์ที่ได้รับการคัดเลือกจากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศเลยนะครับรวมทั้งยังมีผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่สนใจเนี่ยไปทำกิจกรรมที่นี่เลยฮะศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริอยู่ที่เพชรบุรีครับก็จะได้สร้างจิตสำนึกการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมปรับวิถีชีวิตสู่สมดุลด้วยนวัตกรรมศาสตร์พระราชาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์ผืนดินป่าและน้ำครับรวมถึงวิธีการป้องกันรักษาธรรมชาติด้วยการปลูกหญ้าแฝกเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านการอนุรักษ์ดินและน้ำการฟื้นฟูและปรับปรุงดินและการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยกันนะครับคุณโอครับ
ค่ะ
ในการลงมือทำนะฮะเพื่อจะได้หลีกเลี่ยงภาวะโลกร้อนแล้วก็ผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมรอบตัวเราด้วยครับซึ่งตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับจากคุณวิชุดาไตรธรรมที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนครับ
โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั้น มาบัดนี้ทั่วโลกเป็นที่ยอมรับให้เป็นหนึ่งในการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งอยู่ใน 4,800 กว่าโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 วันนี้โครงการตามรอยพระราชา ตอนทิพยสืบสานรักษาต่อยอด นวัตกรรมศาสตร์พระราชา ครั้งที่ 15 เราอยู่ในตำแหน่งที่เป็นโครงการพระราชดำริหนึ่งในต้นแบบนะหนึ่งในแม่แบบ นั่นคือโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่นี่เลยค่ะ จังหวัดเพชรบุรี เป็นแม่แบบในการเรียนรู้แล้วนำสิ่งที่เรียนรู้ไปต่อยอดพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อสังคม อยากจะให้ทุกท่านนะคะติดตามการ เยี่ยมชม แล้วก็การลงพื้นที่จริงในวันนี้ของกลุ่มครูอาจารย์ที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศนะคะ ต้องบอกเลยว่าทิพยประกันภัยเนี่ย มีปณิธานแน่วแน่ ที่จะทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม สิ่งที่เรามองเห็นแล้วว่า 70 ปีที่ทรงครองราชย์นั่นน่ะคือสิ่งที่เป็นที่สุดของการทำความดี ที่สุดของการได้รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชนชาวไทย ครบถ้วนอยู่ในหนึ่งเดียวที่ UNSDG ทรงยกย่องและให้เกียรติพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาก ทุกท่านล่ะคะ พร้อมหรือยังที่จะติดตามไปดูสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งที่ล้ำค่า สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตคนเราและขยายผลไปยังคนอื่นด้วย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็เป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยทิพยตามรอยพระราชาจัดมาแล้ว 15 ครั้งนะคะและแต่ละที่ก็เด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะอย่างเช่นชุมชนบ้านสาลาดินศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอุทยานแห่งชาติกุยบุรีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์ส่วนครั้งหน้าค่ะแอบไปได้ยินมานะคะว่าไปกันถึงพิษณุโลกเพชรบูรณ์ส่วนจะไปแลก้เปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องอะไรนะคะติดตามได้ค่ะในรายการ
อืม ครับ อืม โอ
The People Show ค่ะ